นี่ตัดหญ้าเสร็จครับผมหิวเข่าวพี่น้องมากินข้าว ข้าวบ้านย่อยๆครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ แซ่บครับผม ครับก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้วตักลงจานครับได้เลยตัดหญ้ามาเหนื่อยๆพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ จัดจ้านแน่นอนครับผม สุดยอดฉุนเลยพี่น้อง <coughs> แซ่บครับ วันนี้ไปตัดหญ้ามาครับวันนี้ก็บอกว่า หิวมากครับผม ครับคนละจานเลยจานเบลเลอร์ครับผม ร้านประย้อยนะครับจานละสามสิบบาทเบลเลอร์เลยครับผม แล้วอร่อยด้วยนะครับราคาถูกร้านนี้แล้วก็อร่อยด้วยครับ ประย้อยนะครับ ใจดีมากครับผมแล้วก็ทำมีก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างมีราดหน้ามีอะไรทุกอย่างครับผม ให้เยอะครับผมแล้ว
ป้าซ่อมหมด
ทำอร่อยด้วย ป้าซ่อมโหมดป้าทำตรงไหนอ่ะ
อันนี้มี
เอาเอานี้เอานี้
นี่ครับมีน้ำซุปให้ด้วยนะครับ มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม หิวเข่าลายมือนี่ อันนี้รอแล้วหิวไม่ใส่พริกน้ำปลาเหรอ โอ้อร่อยครับ
ถ่ายเลย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยด้วยหิวด้วยครับผม
ร้อนด้วย
ร้อนๆเลย พริกน้ำปลาครับ มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันด้วยครับเด้อ ตัดหญ้ามากมีเมอยครับผม ฮ้อน ใส่พริกน้ำปลาลงไป กะเพราหมูหน่อไม้ดองครับผม ครับ แซ่บครับ
หาหมอไหนมา
เห็นไหมล่ะ หมออะไรไม่รู้
หมอถมอ่ะ
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง
ตรงอะไร
ผัดกะเพราหมู
เดินลงไปตรงนี้
หน่อไม้ดอง เข้ากันมันยัง
ที่ว่าพาไปตรงไหนเนี่ยประจำเนี่ยที่พ่อมันเคยไปประจำ
เฮ็ดงานมามีเมอย ฮ้อนๆครับผมสุดยอดแซ่บดี
ประจำพ่อมัน หมอไทรอยด์หมอก็จะอยู่โรงพยาบาลพุทธ อยากว่าความดันฉัน ฉันบอกเอ้ยทำไมเขาบอกปกติอ่ะแล้วทำไมรังสีทำไมมันขึ้น บอกตื่นเต้นนะ
เออ อืม
มาไว้ตู้มาไว้กับปกติ มาวัดบนที่นอนเลยตู้ มันเห็นเหนื่อยกลับไปนอนอสมนะเขามาวัดถึงบ้านปกติ
อืม
สามสิบ ส่วนเวลาไปวัดโรงพยาบาลรังสีแม่งหกสิบหกสิบอยู่จนบ่ายจนเที่ยง
อืม
ก็เลยให้ยา นอนใครกันเล่านอนคนละมุมอ่ะ ดีว่านอนดีอ่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับผม
ป้าไปแล้ว นั่งโต๊ะ
แซ่บหลายพี่น้อง เมื่อยหิว
เอาเส้นเล็กเย็นตาโฟ ไม่ผัก
หนูอะไรลูกข้าวก็มีนะกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราหมู น้ำหมูแดงข้นด้วยมันร้อนมันหนาวแต่ไข่คงละลาย
นิดเดียวเปล่านิดเดียว
มันหนาวดิน้ำหมูแดงก็เป็นแผ่นเลยแต่ไม่เป็นไรไข่คงจะหายอ่ะ
อ๋อ
มันโดนอยู่
นี่นะ
อะไรสามสิบบาทเอง
ได้ปะ
ไม่เห็นอะไร
ผมเนี่ยผมเนี่ยโอนไป
โอ้โห
สามสิบบาท
ไม่รู้เงินไป
ยังไม่ทันทำก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
ไม่ทำก๋วยเตี๋ยวเงินไปแล้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้เงินไป ทำกะเพราเนื้อให้หน่อยกะเพราเนื้อพริกปรุงรสไหมไม่มี ไม่มีก็โขลกให้หน่อย
เอาเผ็ดไหม
เผ็ด กินโตเลย
เอาฝากไว้ก่อนด้วย
วาง น้ำตอนที่ ไม่รู้เอาอะไรกันนะข้าวอะไร
วันนี้หมดยัง
ยัง
ยังอะไรเหลือแต่ถาด
ยังขาดจ้า
ต่อก๋วยเตี๋ยวครับอีกชามนึง หิว
เหรอครับครับ ใช่ครับ
แปด
ส่งไปแล้วพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เบิร์ดเหรอพี่น้องเกี้ยงออดหลอดแปนเออเติร์ดครับ
กับข้าวไปช่วย
หิวหลายครับผม
แบบเดียวกับผัดกันผัด
อ้าวพอดีไม่ยิ้มเหรอ
เบิ้ลเบิ้ล
เบิ้ลพอนีบอกก็จะเบิ้ลนะเบิ้ลนะก็ก็จะเบิ้ลนะทำไงเนาะคุณมันหิว
ลูกชิ้นอะไร
ต่อครับต่อ ปรุงกันเลย ใส่พริกป่นลงไป
เดี๋ยวสิ
ปรุงน้อยๆครับไม่ต้องปรุงแบบลีน่าจังนะครับ
ไม่เล็กหรอ
เพราะ ไม่ใหญ่ลีน่าจังปรุงแล้วก็ไม่กินครับผมเสียดายของ อันนี้ปรุงน้อยๆกินได้ครับผม น้ำส้มครับ ทำด้วยน้ำปลาครับเล็กน้อยให้มันโงยโต๊บลงไปในถ้วยนะครับ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลครับผม
ของ ของหมอหมอ มือ
หิวหิวพี่น้องกินข้าวกับพ่ออิ่ม
ไปกิน
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวครับ
ไปกินปลา
เจ็ดสุบเจ็ดสุบจิ้มน้ำมึงครับ
เออ ไปทั้งโรงแรม
รสชาติเจ้มจนพี่น้องแซ่บหลาย โอ้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้ของปานีนะครับเย็นตาโฟครับผม
ว่า เลยได้อะไรข้าวอะไรให้
อืม เป็นตาแซ่บหลาย ไข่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 
เกียเจียวกระเทียมมื้อเดียวเช้าเดียวปั่นชุดคอม มันจะหมดแล้วมันจะก็จะหยุด ไม่กี่ถ้วย เจียวปั่นตอนเช้าต้องเดี๋ยวช่วยอีก เดี๋ยวว่างว่างทอดเกี๊ยวใหม่เดี๋ยวเกี๊ยวถุงเบลอว่างไม่เห็นหน่อย คนหน้าเลยเว้ย
สวยทั้งคนเลยอะ
เออสวยหมดทุกคนเลยว่ะ
ถ่ายแล้วยกทุกคนเลย
นี่ลูกใครจะเป็นลูกใคร ฮะ แม่ชื่ออะไรนะ
พ่อมัน พ่อ แม่แจน
แม่ชื่อน้องแม่แจมเหรอวะ
แม่แจนลูกไอ้เจ๊กเป็นคนตัว
อ๋อลูกอะไรนี่ลูกไอ้เจ๊ อันนี้ลูกไอ้น้องแจน เท่าเท่ากันหมดแล้วใช่ไหม ยายไผ่ปล่อยวิ่งมาได้อะ
บอกไปเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าเหรอ
ฮะ
เลี้ยงข้าวเด็กกำพร้า
เออ
ลูกกำพร้าที่ไหนเนี่ยแหละสามตัว
มันน่ารักจะตายปุ้ยไม่พูดกับมันเด้อ มันเครื่องพ่อมันเครื่องตามันก็ไม่พูดกับหลานหรอก เกลียดตามันมันไม่พูดกับหลาน รุ่นนี้นะโตเนาะโอ้หลายคนด้วยไอ้ซอยนี่สองไอ้ซอยผู้หญิงคนชายคนอ๋อว่ากันที่เขามัดข้อมือกัน
นะครับแซ่บๆเหมือนกันแซ่บหลาย
ใครมาดู
หิวความพี่น้อง
มัดข้อมือลูกลูกยายอ้อท้องโยจะออกแล้วมัดกันมาเนี่ยเออบอกไปยังพูด
รับชมนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับลุงเอกพาแซ่บเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วมันนี้